มันจะไม่จบเกมไม่ใช่เหรอ ของไม่หลุด
เย่บัก
หลุดไปได้ไง
ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่
ออกเลยอ่ะ อ๋อ ปาบปาบปาบ
คือ
ปาบ
ไม่ได้ให้ออกเกมนะ ด้านหลัง
ไม่ทันละ
<laughs> ด้านหลังมันมีมันมีให้กดออกอยู่
เราออกเกม ออกเซิร์ฟเวอร์เลยอ่ะ
ดีออกไอ้ทำดี
แต่ฉันไม่รู้
arcade เกมอยู่ไหนเนี่ย arcade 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 อามานี่
อ่ะลองดูแฟปปี้ก่อน
arcade อยู่นี่
แฟปปี้ยังไม่มา
แป๊บนึงนะ texture pack มันก็ยังเป็นนั้นอยู่เลย
เอาผมเปลี่ยนกลับแล้วนะ
เรายังไม่เปลี่ยนเลย เราเข้าไปรอข้างในแล้วกันเพย์ไลไปเข้ามายัง
เข้าไม่ได้
หืม
ตอนสเปิร์ม
สแปม
เออ
<laughs>
ขอโทษ
สเปิร์ม
มาแล้ว
ตอนสเปิร์มใช่ไหมโอเค
ได้
ได้ได้ได้อ่ะกดช่องแรกเลยกึ๊บ
ปาบ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การแข่งขันไรใบแห่งประเทศไทยไข่ไข่
ก่อน ประเทศไทย
อินดี้ปะ
<coughs> คำ
น้องแหละนอน